สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้งานเชื่อมนะครับ คอกควายใกล้แล้ว ใกล้จะได้มุงแล้วพรุ่งนี้น่า ไอ้ที่จะได้มุงเนาะ
เออเชื่อมแต่เครื่องไว้ข้างล่างบ่ต้องเชื่อมเลย เพราะงั้นตัวนี้ก็เชื่อมเฮ้ย ข้างล่าง
ตัวนั้นบ่
เออ
แตกอยู่
บ่ข้างล่างนี่ ให้มันมีหู
แต่ว่าตัวนี้บ่ได้เชื่อม
เชื่อมแต่ทั้งเทิงทั้งข้าง
ช่างเชื่อม เอกวิทย์นะครับ เอกวิทย์ เป็นอย่างไรสมบกม่วงได้บ่เคยคืน ไม่กินสดเอา ไปวันนี้กินยันฝ่าใต้ได้นี่ ที่เด็ดได้นี่
ใจบ่คือหอม
เออ
แซ่บครับผม
แซ่บเนาะ
ผ่านเลยครับ
ผ่านนะ <laughs> แกมเราก็ได้แม่นบ่
โอ้ย ถ้าถือ ถ้ามีกับแก้มบางที สุดยอดเลยนะครับผม
เออ นี่แฮมนะครับ ทางแฮม ครับ อัปเดต ประมาณนี้ ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ